หลายๆคนเห็นคันนี้อยู่ในไวรัลเป็นรถของพี่แม็กผักสดนะครับก็ง่ายๆเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกนะครับเป็นเวทที่สตาร์ทนิ้วขี่ได้แล้วก็ต้องไม่ลูกใหญ่จนเกินไปแต่แรงขี่ง่ายแล้วก็ต้องเป็นทรงแว้นส่วนเครื่องตัวนี้นะครับที่พี่แม็กเขาใช้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องแข้ง ซี เอ็น ซี นะครับจะเขียนโลโก้นี้เป็นแข้งรุ่นเก่า รุ่นเก่ายุคบุกเบิกเลยนะครับฝาเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบ Dodge Mickey Mouse นั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้กล่องที่เขาใช้เด้อเขาใช้กล่อง Mac อี ซี ยู นะครับเป็นไงสุดไหมวาฮานงฮาเนตไวลิงเนี่ย จะบอกว่าเปิดตัวเลยก็ได้นะครับนี่จะบอกว่าเปิดตัวเลยก็ได้ส่วนข้างหลังจะมีตาแมวให้ดูน้ำมันด้วยนะปกติมีให้ดูน้ำมันเครื่องไหมไม่รู้เลยน้ำมันเครื่องกูถึงไหนแล้วน้ำมันเครื่องขาดหรือเปล่าไม่รู้แต่อันนี้กูมีตาแมวนี่เป็นไงตาแมวถ้าใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะสวยกว่าหรือเปล่าโอ้เยสเป็นไง ดูรวยเลย โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายลมทุกท่านวันนี้พวกผมแล้วสจนวลินฟินิตี้แบงค์หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานโขนะครับโคตรโพโลมิเนียม เหล็กกิโลละยี่สิบโมนะวันนี้เรามาอยู่กับนี่ครับเนี่ย รถคันนี้นะครับหลายๆคนเห็น พี่แบงค์เอาไปทริปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยฮะวันนั้นอะแล้วเราไปใช่ไหมแล้ววันนี้ได้ไปวิ่งกับโอ้ได้เจอหลายทีมงานนะครับวันนั้นเรามีทีมงานยุทธยาทีมงานสระบุรีทีมงานเมืองการอู้หลายที่นะครับก็มารวมกันแต่รถผมน่ะยืนยันว่าเป็นเวทห้าเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมลือให้ดูแล้วก็มีคลิปวิดีโอตั้งแต่ขี่เสร็จขี่เสร็จรับลื้อตรงที่พักเลยนะครับห้าเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลายๆคนที่เอาหกหกหกเจ็ดมาก็ พิจารณาตัวเองด้วยนะแค่นั้นแหละหันมาเมื่อไหร่ก็เจอห้าเจ็ดอะแต่ถ้าเวทเดียวกันอะไม่มีใครไหวกับกูแค่นั้นแหละวันนี้อยู่กับคันนี้หลายๆคนเห็นคันนี้อยู่ในไวรัลช่วงนั้นแล้วทีนี้กระแสมันแรงผมก็เลยยังไม่ทำคลิปนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะหมานกับคุณพ่อข้างบนซะเหลือเกินเขาจะล่อผมนะครับก็เลยมานี้มารีวิวให้ดูก็คันนี้เป็นรถของพี่แม็กผักสดนะครับก็ง่ายๆเป็นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกนะครับนี่หัวเถิก เถิกเลยมันตัวจริงก็เถิกนะ ตัวจริงหัวเถิกเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีคอนเซปต์เขาว่ารถที่เขาขี่เนี่ยจะต้องเป็นเวทที่สตาร์ทนิ้วขี่ได้แล้วก็ต้องไม่ลูกใหญ่จนเกินไปแต่แรงขี่ง่ายแล้วก็ต้องเป็นทรงแว้นในน้ำหนักคนขี่ประมาณเจ็ดสิบบวกอะประมาณนั้นแต่ว่ามันตัวตัวเตี้ยมันตัวเตี้ยว่ามันจะอ้วนอย่างพี่เนี่ยพี่ตัวสูงเหมือนผอมนะแต่พี่ก็หนักเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับก็เลยพามาดูเจ้าคันนี้มาแจกทรงนะครับหลายๆคนถามว่าคันนี้ใช้ยางหน้าอะไรนี่ยางหน้าแบรนด์นี้ครับแล้วแต่ใครอยากจะใช้นะครับแต่ผมจะใช้อยู่เบอร์ห้าสิบทับร้อยนะครับห้าสิบทับร้อยยางหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นวงล้อเอสตองนะครับเป็นวงล้อเอสตองคาร์บอนเลยก็คือเจ้าของรถบอกใส่แล้วเดี๋ยวมันจะดูรวยนะถ้าไม่ใส่มันดูไม่รวยก็เลยต้องใส่แบบนี้หนึ่งข้อดีเลยคือเบาซีรีส์เจ็ดจะเบาและแข็งใช้จนลืมอ่ะนะใช้จนลืมแล้วก็เวลาเรางัดขอบยางมันไม่ค่อยเป็นรอยนะครับล้อมันดีมากส่วนโช้คหลายคนถามว่ามันคือโช้คแต่งหรือเปล่าเปล่ามันเป็นโช้คเดิมนะครับเอาไปทำสี powder coat นะครับกับดุม นะแล้วก็พวกเนี้ยเป็นแต่งปกติรถคันนี้โหลดกี่นิ้วรถคันนี้ทำไมโหลดถึงไม่มีอันนี้โผล่นะครับคันนี้ตัดโช้คโดยช่างธงนะครับโหลดประมาณสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ตัดแกนแล้วก็ไล่เซตน้ำมันใหม่นะครับให้สำหรับคนขี่เนี่ยประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยขี่ได้หลายๆคนอยากส่งโช้คมาทำก็สามารถส่งมาทำได้นะครับก็ตัดแล้วก็ตัดแกนตัดสปริงแล้วก็เซตระบบน้ำมันให้อย่างดีเลยเอาไปขี่เนี่ยบอกได้เลยว่าจะเอาน้ำหนักกิโลตั้งแต่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบช่างธงก็จะมีสูตรในการทำของเขาก็จะเซ็ตโช้คให้อย่างดีนะครับซึ่งถ้าน้ำหนักเจ็ดสิบเวลานั่งจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่นั่งให้ดู พี่นั่งปั๊บปึ๊บอยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับพอดีครับแล้วก็กดนี่คือมันไม่ได้ลงไปจำนะครับมันก็จะมีช่วงเห็นไหมมีช่วงเวลาตกหลุมอะไรมันก็จะให้ตัวเห็นไหมเวลาพี่ขี่นะทรงสวยจัดนะครับทรงสวยจัดนะครับนี่ทรงสวยจัดอันนี้ก็ยางแบนนะครับเพราะว่าอันนี้เอาไว้ลูดหิน เอาไปเข้าป่าพูดเล่นก็พอผ่านมาปั๊บก็เราก็จะมาดูข้างบนกันรถคันนี้เป็นคลัตช์มือเหมือนเดิมนะครับคลัตช์มือนะครับก็สปริงคลัตช์แผ่นคลัตช์สั่งที่ one micron ได้นะครับเนี่ยสองนิ้วก็กำได้นะครับนิ้วนิ้วเดียวก็กำได้แต่หนักไปครับสองนิ้วดีกว่ากำได้แต่ปกติคนเราไม่ค่อยได้ใช้คลัตช์อยู่แล้วครับเวลาขี่ทางไกลนะครับแล้วก็มือเบรกเขาจะใช้เป็น Brembo นะครับเป็น Brembo ตัวนี้อ่าส่วนข้างล่างก็จะเป็น เอ็ม เอฟ แซด อ่าทรงเต่านะครับแล้วก็มีวาล์วปลดมีไล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จานเจินอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่ไปนะครับทั่วไปเป็นสไตล์การแต่งทั่วไปจุดพีคเลยก็คือมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมรถพี่แม็กแม่งขี่แม่งไม่เติมน้ำมันเลยนะจริงๆแล้วนี่ครับถังเขาก่อนหน้านี้เขาจะมีถังตรงนี้ด้วยแต่ผมยืมยืมมาไปใส่รถแข่งเพราะว่าน้ำมันไม่พอก็เลยยืมถังนี้จริงๆแล้วจะเป็นถังแปดลิตรซึ่งข้างล่างเนี่ยห้าข้างบนเนี่ยสามนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือยืมพี่พี่ยืมถังมันอยู่นะก็เลยได้เอาถังอีกคันหนึ่งมาใส่มันก็เลยเป็นน้ำมันแค่ สามสี่ ลิตรนั่นแหละตอนนี้นะก็ขอยืมก่อนแล้วก็แบตที่ใช้เป็นแบตทั่วไปนะครับระบบชุดไฟจะอยู่ข้างในหลายๆคนจะไม่เห็นกล่องเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้กล่องธรรมดานะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนแล้วก็นี่โช้คหลังเป็นแก๊สซี่ปกติเลยนะครับเป็นแก๊สซี่ปกติเลยซึ่งตอนนี้กำลังจะอัปเกรดแล้วเจ้าของสั่งแล้วพี่แม็กบอกว่าใส่ Profender ให้กูหน่อยเดี๋ยวผมกำลังสั่ง Profender ให้เพราะว่า Profender เนี่ยเป็นโช้คที่จบที่สุดในตลาดตอนนี้ทั้งขี่แข่งขี่ทริปขี่ทุกทางจบสุดแล้วต้อง Profender นะครับแล้วก็ล้อก็เป็นวงล้อเอตองเหมือนกันนะครับให้ดูนี่เห็นไหมครับนี่วงล้อเอตองเหมือนกันข้างหลังก็เป็นยางอินไมดัสที่ใช้อยู่ นะครับสำหรับรถพี่แม็กนะครับประมาณนี้แล้วก็นี่ครับส่วนตัวเครื่องโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อชุดสีเลยเฮ้ยผมสามารถรื้อชุดสีได้ภายในห้าวิหนึ่งสองสามไป เป็นไงโคตรไวเนี่ยครับโอเคเราก็จะมารีวิวเครื่องครับส่วนเครื่องตัวนี้นะครับที่พี่แม็กเขาใช้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องแข้ง ซี เอ็น ซี นะครับจะเขียนโลโก้นี้เป็นแข้งรุ่นเก่า รุ่นเก่ายุคบุกเบิกเลยนะครับก็เขียนว่าแม็กมิสเตอร์คำคูณนะครับก็เป็นชื่อร้านของเขานะครับแล้วก็นี่ชุดสายไฟจะหน้าตาแปลกๆแล้วทีนี้อ่ากับเสื้อสูบแล้วก็ฝาเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบดอชมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วก็จะเห็นนี่เห็นไหมมีคราบน้ำมันเครื่องหยดบ้างเนี่ยมันชอบหยดจากตรงนี้เนี่ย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 มันจะหยดจากแถวๆเนี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมรู้ไหมทำไมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรู้ไหมทำไม เพราะว่าฝาเนี่ยฝาครอบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมาดูใกล้ๆมันเป็นฝาอะไรครับนี่ครับมันเป็นฝาทำสี powder coat แล้วสี powder coat เนี่ยมันหนาพอหนาเสร็จเราขันน็อตตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ยสีมันอะพอมันเครื่องมันร้อนใช่ไหมมันบี้พอมันบี้เสร็จปั๊บเนี่ยน็อตมันหลวมมันก็เลยคายออกมาน็อตมันไม่ได้คายหรอกมันก็อยู่ที่เดิมแหละแต่สีสีมันเริ่มเห็นไหมมันบี้ก็เลยเกิดปัญหาที่ว่า <coughs> น้ำมันเครื่องซึมรอบตรงนี้ซึมตามขอบเพราะว่าสี powder coat เนี่ยเหมือนระบบการชุบระบบการอะไรมันไม่มีเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย พอเราขันบี้ตอนแรกมันไม่เป็นหรอกแต่พอมันโดนความร้อนมันเริ่มบี้เองบี้เองแล้วน็อตมันเลยหลวมนะทุกคนจะรู้กันดีแล้วโอเคปาดมาฝั่งนี้ ก็เหมือนกันเป็นเหมือนกันเป๊ะมาดู เป็นบานๆเหมือนกันเลยนะครับพี่แม็กก็เลยไปขี่ทริปเมื่อกี้ก็คือผีตาโขนเลยโมโหมากก็เลยเลือกที่จะ billet ไปเลยจะได้จบเรื่องไม่ต้องใส่ประเก็นยังได้นะครับนี่ท่อไอเสียก็ใช้เป็นเลือกใช้เป็นท่อ เอ็น บี Shop โดยปกติเลยนะครับนี่เป็นไง แล้วก็นี่ครับ กล่องที่เขาใช้เด้อเขาใช้กล่อง Mac อี ซี ยู นะครับเป็นไงสุดไหมวาฮานงฮาเนตไวลิงชัดเจนรถคันนี้เป็นกล่อง Mac อี ซี ยู เขียน Start Up by สจ Number One นะครับ จูน by สจ Number One ที่บริษัทวันไมเคิลสิบเอ็ด สิบสอง นะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ที่ใช้อยู่ข้างในนี้ก็จะเป็นคลัตช์โซนิกปกตินะครับหูคลัตช์ก็เป็นหูอ่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ ปกตินะครับฝาคลัตช์ก็เป็นฝา เอ็ม เอส เอ็กซ์ ปกติเครื่องยนต์เป็นสเต็ปหกหกชักเจ็ดมิลนะเป็นสเต็ปยอดฮิตเดี๋ยวจะเพิ่มแล้วจะเพิ่มเป็นหกเจ็ดชักเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะจัดจะจัดให้ใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหกเจ็ดชักเจ็ดนี่จะขิงเหลือเกินเดี๋ยวทำให้ดูนะครับจริงๆแล้วก็ทำได้ทุกเวทแหละแต่ว่าเวทนี้มันผมว่ามันหาลูกง่ายนะครับแล้วมันไม่ไม่แพงนะหกหกชักเจ็ดเนี่ยมันมันง่ายที่สุดแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็กล่อง Mac อี ซี ยู มีระบบนี้ด้วยครับ closed loop นะครับ auto tune นั่นเองนะครับผมก็จูน by ผมเหมือนกันนะครับ closed loop ก็ต้องจูนนะไม่ใช่ไม่จูนนะจูนเหมือนผมเหมือนกันผมก็จัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็เบื้องต้นตรงนี้มีปัญหาผมจัดให้ใหม่เลยนี่ นี่ จะบอกว่าเปิดตัวเลยก็ได้นะครับนี่จะบอกว่าเปิดตัวเลยก็ได้ฝาจานไฟซิ่งซิ่งแบบนี้มีเจาะตัวประคองให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีเจาะตัวประคองให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถใช้เป็นสตาร์ทนิ้วได้ปกติดามให้หมดกันแตกกันอะไรทุกอย่างน้ำหนักเบามากนะครับน้ำหนักผมเบามากแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝาคลัตช์นะครับก็คือสามารถใช้กับหู M ได้เลยนะครับใช้กับ เอ็ม เอ็กซ์ ได้เลยเหรียญ M ได้เลยตรงนี้จะโยเท่าไหร่ก็สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าฝาตัวนี้จะเป็นสองชิ้นทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะเปิดตรงนี้ได้บางตัวก็เปิดข้างหลังได้แต่ของผมเปิดแม่งทั้งอันเดียวเลยนะครับเปิดทีนึงมึงจะรื้อเวทก็ได้รื้อคลัตช์ก็ได้ service หาเลยได้หมดน้ำมันเครื่องเติมข้างหน้าตรงนี้นะครับเติมข้างหน้าตรงนี้รูเล็กหน่อยเดี๋ยวจะขยายให้ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ผมทำมาเป็น prototype ก่อนนะครับแล้วก็หูตรงนี้นะครับเป็นหู M ปกติเลยเสียบใช้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนข้างหลังจะมีตาแมวให้ดูน้ำมันด้วยนะปกติมีให้ดูน้ำมันเครื่องไหมไม่รู้เลยน้ำมันเครื่องกูถึงไหนแล้วน้ำมันเครื่องขาดหรือเปล่าไม่รู้แต่อันนี้กูมีตาแมวนี่เป็นไงตาแมวดูน้ำมันเครื่องได้ด้วยตามขีดที่ผมเขียนไว้ให้นะครับก็จะอยู่ในขีด range ปกตินะครับก็ตัวนี้ก็แบบนี้ สอง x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  สองหมื่นกว่าบาทใครอยากได้ก็ลองติดต่อมาโลโก้ก็ custom ตามใจคุณก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะเสียค่าแบบพันสองพันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่น้องๆเดี๋ยวอยากได้เป็นโลโก้ One Micron เลยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ไอตัวนี้เป็นงานดิบยังไม่ได้ชุบนะครับถ้าชุบจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะนี่ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดูเลยดีกว่าว่าเปลี่ยนแล้วมันจะหล่อขนาดไหนอันดับแรกจะเปลี่ยนฝั่งนี้ก่อนเลยเดี๋ยวฮาร์ดเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฮาร์ดลื้อให้เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเนี่ยนี่ดูดิที่มันเป็ดๆอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องมันไหลเนี่ยเดี๋ยวถ้าใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะสวยกว่าหรือเปล่าอู้เยสเป็นไง ดูรวยเลย น้องๆจะเลือกฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ครับถ้าเลือกได้แน่นอนครับต้องเลือกฝั่งนี้เพราะพี่เป็นคนทำ หรือ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ได้ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมนี่นี่ดู นี่อันนี้คือตัวประคองข้อเหวี่ยงใช่ไหม นี่มาปั๊บใส่ได้เลยเนี่ย เฮิบเข้าไปอย่างเงี้ยเฮิบ เฮิบเฮิบเฮิบนี่เป็นไงพอดีเป๊ะเสมอหน้าเป๊ะนี่ครับ ใส่ได้เลยนะนี่ให้ดูอย่างเงี้ยเข้ากึ๊บเลยเนี่ย เข้ากับแบบเดิมนี่ของเดิมเลยกึ๊บเป็นไงโอ้ ดูรวยเลยนี่เป็นไงเป๊ะโอ้มีตามาร์กดูด้วยโอ้เจ๋งเดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงกลางด้วยนะครับก็ เราก็จะเอาตัวนี้มาใส่นะครับอ่าเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ดบีบใส่ให้ดูน้ำมันเครื่องเฉอะมากนะครับผมนี่น้ำมันเครื่องมา
ทำเพื่ออะไร
โอเคไหนใส่ให้ดูดิใส่ไงโอเคเราก็ถอดของเดิมมานะครับนี่เข้าปั๊บเป็นไงน็อตไม่ตรงตรงนะครับตรงนะครับ
ใส่ให้ดู น็อตตรง นะครับน็อตตรง
ของจริงนะครับแล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีบูชตรงนี้ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับมันจะมีบูชเห็นไหมบูชบูชที่ตัวมันลองใส่ดิเข้าเปล่า
นี่ก็
กึ๊บกลับเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ขันน็อตขันน็อตขันน็อตแล้วก็ใส่ใช้งานอันนี้เข้าได้ไหมครับลองเช็คซิกรึบโอ้ยของมันแค่นั้นน่ะโอเคเดี๋ยวเราประกอบก่อน แล้วก็ใส่แทนแค่อย่างนี้ครับวางเข้าไปเลย ไอ้ตรงนี้มันจะร้อยเข้าตรงนี้พอดีนะ รีวิวให้ดูเลยใครจะก๊อปก็ก๊อปไปนะไอ้พวกไม่มีความคิดไอ้โง่นี่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหม เอานี้เข้าไปก่อนนี่เห็นไหม กึ๊บ กึ๊บเข้าไปเอาเฮ้ยเข้าดิเฮ้ย กึ๊บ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  กึ๊บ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 เรียบร้อยเห็นไหมเข้ากับของเดิมได้พอดีเป๊ะทีนี้เราก็ service ได้หมดเลยครับตรงนี้ทีนี้ส่วนฝาตรงนี้เราก็จะมีบูชอันนี้ตัวหนึ่งเพื่อนี่อันนี้อันนี้ดูก่อนให้ดูก่อนเห็นไหมนี่ ปกตินะครับโอเคเข้าบูช วางกึ๊บ นี่ นี่เสร็จแล้วนี่ เข้าน็อตตัวหนึ่ง เข้าน็อตก่อนอันนี้อันนี้ test นะ test เข้าน็อตก่อนผมก็จะมีน็อตเป็นชุดไปให้นะครับน็อตเป็นชุดไปให้ ขันเข้าไปอย่างเงี้ย ปึ๊บมันจะเข้าล็อกมันเลยนะครับมันจะมีบูทค้ำอยู่แล้ว เนี่ยครับเข้าล็อก ปั๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะยันเอา โอ้กูดีจริงๆ พวกลื้อก็ลื้อออกหมดนะครับคนดู โง่จริงๆเลยโง่เฮียเราแป๊บนะ อ๋ออันนี้คือมีปัญหาแล้วก็รื้ออย่างนี้ได้เลยฮะจะรีวิวให้ดูถอดออกหมดเลยเฮ้ยถอดทำเหี้ยอะไรนักหนาล่ะ อ่ะโอเคเอาใหม่เกือบ มึงไม่ใส่เหี้ยนี้แล้วกูจะยันคัดยังไงล่ะ เอาใหม่ นี่นะ เกือบอย่างงี้ฮะ นี่อ่ะ ยันเข้าไปทีนี้ใส่ใส่บูทก่อนนะ กึบกึบ ยัน ยันวะ ยันวะ ไม่ยัน ไม่ยันครับไม่ยันโอเค จกตาครับจกตาโอเค ระยะมันจะเป็นระยะเดิมอะครับกับของ เอ็ม เอ เอ็กซ์ อะ เพราะนั้นอะถ้าเราใส่รังคลัตช์โซนิกหรืออะไรแล้วเราใช้บูทพอดีมันก็จะพอดีนะครับ เนี่ยครับ ผมใส่น็อตให้ดูเอาแบบสัก สามสี่ ตัวก่อนแล้วกันนะเกียดใส่เยอะค่อยมีแรงเลยทุกวันนี้ แก่ เริ่มแก่แล้ว แต่ถ้าบนถนนก็ได้หมดอ่ะ อ่าโอเค ใส่อย่างนี้ปั๊บนะทีนี้เนี่ยเอาโอ้โหทีนี้ยันอันนี้ข้างในหลุดแทนครับทีนี้คนดูเนี่ยครับมันก็จะยันคัดได้ปกตินะครับแต่ทีนี้พอมันยันมันหลุดครับเพราะกูไม่ได้ใส่น็อตตัวในเออดีเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้วันคุยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่ากูขายอ่ะมึงอยากได้ก็โทรมาแค่นั้นแหละ แค่นี้แหละไปละไปเจอกันใหม่สวัสดีครับเว้ยมีแต่ปัญหาไอ้เหี้ย
Girl like this ain't gonna be my girl. Stop jumping in my ride, looking at your money to the better put it on the resume. Money to the better put it on the resume.
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าที่เรามาหมดเอาจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันท้องอ้าวบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีนวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วมันดังอีอาร์ตอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งจะเท่ พี่ออกตัวมันโคตร